<coughs> ครับ หมายแบบนี้นะครับ โอกาสที่จะที่จะได้ตัวนะครับ ผมให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่จะได้ตัว ผมมั่นใจว่าผมว่าอ่า ไอหมายอย่างเงี้ยนะครับ น่าจะได้ตัวมากกว่าครับ ลองตีดูนะครับ อือหือนั่นแหละครับ บอกแล้วครับ พื้นที่ลำบากนะครับ แล้วก็ นะครับ ก็ เป็นปลาช่อนไซส์สวยนะครับ กับอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับว่า หมายแบบอย่างเมื่อกี้นะครับ อย่าง ที่เห็นนะครับ โอกาสที่จะได้ตัวครับ มีสูงกว่าครับ นี่ครับ ใช้สายแก้คันจิ๋วนะครับ ตีลงไปแล้วก็ลากกวนนะครับ ลากเล้าๆเลยครับ นะครับ โดนนะครับ มีตัวเป็นโดนครับ โอเคครับ พื้นที่มันลำบากครับผม เนี่ยครับ พื้นที่ โอเคครับ สุดยอดมากครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม